นี่นะครับ7 โมงแล้วครับยังไม่ได้กินข้าวเลยเยี่ยวันนี้ตื่นสาย ฮัลโหลที่ไหนไปด้วยดิ ชิบหาย ภาพแรกนะครับผม เสร็จแล้วเรียนเสร็จแล้ว อันนี้พัก เล่นเกมอะไรเล่นอะไร โซไนท์เหรอ วันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
คิดถึงคนคุยเก่าครับ ทุกคนครับผมคิดถึงครับคิดถึง
อะไรครับพี่
ครับคิดถึงเธอครับ
แย่ลบ
ขั้นเลยครับ
ศิลปะเฮ้ยอย่าโชว์อะไรดูอันนี้คือศิลปะอันล้ำเลยของผมนะครับนี่เป็นไงผมวาดหมดเลยเนี่ยผมวาดเองหมดเลยนะครับเนี่ย
วาดเองควยอะไรเยี่ยบิน ครับอะไร
นี่เป็นไงเงาเท่เปล่า
ไม่เท่ไอ้เหี้ยปลอมยิบหาย
นี่ครับนี่ขวดน้ำผมนี่
ไม่โอ้โหเหี้ยดำปิดปี
เฮ้ยต่อไปนี่นะนี่สไปแฟมิลี่นะครับนี่ผมวาดสวยแล้ว
ควยอะไรไอ้เหี้ย
เป็นไงครับนี่เป็นไงอันเนี้ยผมนี่ดูอันเนี้ยดิ
เงี้ยเยียบเดียวเยียบเดียวสัตว์เดียวเดียวควยอะไรวะ
เบี้ยวคุยเลยต่อย นี่ครับอันนี้คนที่ได้10 คะแนนครับนี่ผมได้14เป็นไง
กูแม่งลำเอียง
ไอ้เหี้ยวิชานี้ไม่ทำอะไรเลย เพื่อนก็เอาไปลอกทำไมคนนี้แอคจังครับ
เพราะคิดถึงคนคุยเก่าครับ
เปย์หมดเลยเว้ยแฟนเก่าแม่งเปย์ไปเป็นหมื่นเลยไอ้เหี้ยรู้กันแค่2คนอะไรด้วย
มา เรียกมาดิ เฮ้ยเอามาดิ
นี่คือนายศิวกรอยู่รอด เขาเป็นคนที่สะอึกไม่หยุดเลยเมื่อวานนี้สะอึกไปครึ่งชั่วโมงขำกันทั้งกลุ่ม โอ้
เยี่ยมปวดคอ
เรื่อง เฮียเฮีย เฮีย เฮีย
มิดคิดว่าได้เท่าไหร่
What the fuck บ่ายโจอี้ ดูเขาสิครับคุณ มา8 นาทีแล้วครูยังไม่ปล่อย
ขอตังค์หน่อยดิ
ฮะ
ขอตังค์หน่อยดิ
มึงดูก่อนมี5 บาทเฮ้ยเหลือกูกินข้าวเหอะ
ดูดิไอ้เหี้ยนี่น่ะนะไอ้เหี้ยนี่ไม่ตังค์ตั้งแต่เด็กข้าวเลยนะโอนเนี่ย
อยู่ตรงคำอธิบาย
เออไอ้เหี้ยมึงโดนเด็กให้มันดิตังค์ก็จะมีมันเหลืออยู่5 บาทในกระเป๋าตังค์เนี่ย5 บาทเนี่ย มึงดู บ้านเราจะล่มจมแล้วไหนอ่ะ มีน้ำเปล่าแค่ขวดเดียวชีวิตมันอะ
นี่ได้นะครับอยู่ใต้ description ครับ ใช่ไหมแซก
ได้ช่วยมันเถอะ
ทีลืมถ่าย ทิ้งก็หมดแล้ว
โมดูอะไร
คำสุดท้าย ขอข้าวก่อนตักข้าว เอว เขาได้ส่องหนุ่มคนนั้นครับ ซึ่งเขาคนนี้ ก็ยังไม่มูฟ อะไรนะครับผมขอฟังอีกทีชัดๆครับ
กำลังจะมูฟ
อะไรนะครับ
กำลังจะมูฟ
อ๋อกำลังจะมูฟเหรอครับ ทุกคนเห็นขาของผู้ชายคนนั้นไหมครับ เดี๋ยวผมวงกลมสีแดงให้ดูนะครับ
วงกลมควยอะไรมึง
เยเค เยเคเดินมากับสาวนะครับอุ้ย คนนี้ทนไม่ได้นะครับเนี่ย คนนี้ทนไม่ได้ครับ
การดูดมันได้มาจากไหนคะเนี่ย skill การดูดเนี่ยหนังดูดบ่อยเอ้ยหนังอะไรอะ
ฮะหนังอะไรหนังอะไร
หนังอะไร มันมีหนังดูดไอติมด้วยเหรอ
ไม่หนังไก่ทอดอะไรอย่างงี้ปะ อ๋อ
แล้วแบบเขาทำยังไงบ้างในหนัง
ปอปีปอปีปอปอปีปอเขาก็ขึ้นลงขึ้นลงไงขึ้นลงขึ้นลง
เขาเลียเปล่าเขาเลียเปล่า
แล้วก็
มินเห็นแล้วมินเคลิ้มเลยครับ แล้วก็มีบุคคลลับครับที่กำลังกินไอติมอยู่ข้างในห้อง อร่อย เอาแล้วครับชิบหายแล้ว
Run.
เหี้ย มันยังไงวะ พอเถอะ พอกูยอมแล้ว อะไรนะเมื่อกี้บอกว่า
มูฟแล้ว
เอาดีๆเอาดีเอาดี
จริงจังมูฟแล้วครับทุกคน
เอ้ยกูเซ็นเซอร์ให้มึงไม่ต้องอยู่เฉย นี่นะครับกำลังไปห้างนะครับผมนี่โผล่กันที่ห้างได้ไงครับ
เดินมา
เออนี่ไงคำตอบที่กูต้องการฝั่งมา10 บาทไปลุยกันเลย ไอสัตว์ตู้เต็มกันตู้นี้
เอ้าเอ้า
ไอ้ มาเอาตัวนี้ไหม
เอาเลย
เอ้ยเอาตัวนี้ดีกว่า
ปุ๊บปี้ปุ๊บปี้ปุ๊บปี้
กดเลยกดเลยกดเลย เอาโอ้โห
ติด
โจ้ยาโจ้ยโจ้ยาโจ้ยา
ไม่ได้เหรอนี่ไม่ได้เหรอเอาไป
ตู้นี้แดก
ไม่บอกกูตั้งแต่แรก
ดูนะครับ
โดนกู
เดี๋ยวกดเลยกด
จุ้ย มีโค้ด
เฮ้ยมึงเล็งก่อนเล็งก่อน เล็งซ้าย เออ
ไม่ได้หรอก
กดเลยกดเลย
ไกลอ่ะไม่ได้หรอกครับ
กดสองรอบ
ไกลๆมันไม่ได้หรอกบอกแล้ว
เสียตังค์ฟรีเลยยันแม่
เสียตังค์
ไปฝั่งนู้น
อย่าไปซื้อเนาะอย่าไปซื้อ
เดี๋ยวอย่า
เดี๋ยวกูไปแลกตังค์ก่อน
เอ้า
อย่าเดี๋ยวกูไปแลกตังค์ก่อน
มึงเอาไปชั่นอะไรมาอ่ะ นั่นนี่นั่นนี่ เหมือนมันนั่งฟังเพลงไงไม่รู้ อะ
ไปดูกัน
หนัก
ร้องไม่ทันไง ร้องไม่ทัน
ไอเนี้ยอันบางอย่างพลังแห่งรัก ใคร
มันมีพลังมันใจคุณทำอะไรได้ทุกอย่าง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
มันมีพลังใจคุณทำอะไรได้ทุกอย่าง
ขอให้รักฉันตั้งใจนะ ให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม
ใครอยากให้เธอหลงรักใคร
ทันมาดิทันมา
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เหนื่อยมากนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อแล้ว ก็ บ๊ายบาย
เรื่องสุราคนยินมาจักหน่อย ตะเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกรา มือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี จีหอย